ครับ พ้อกับบ่าวยอดครับผม มื้อนี้เกี่ยวข้าวครับผม ไปใส่หนูนำครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ หมายเฮาครับผม บ่าวยอดเกี่ยวข้าวอยู่นานี่ น้อยเดียวครับผม งานกว่าๆ นี่เห็นฮอยหนูอยู่นี่ครับผม เลยเอาอันบ่วงเก่าพี่น้องครับ บ่วงเก่า นี่ครับผม บ่วงเก่ามาใส่ โดนแล้วครับ เฮ็ดไว้หลายปีแล้ว 2 ปีแล้วมั้ง ไม้ผุหมดแล้วครับพี่น้อง เลยสิเอามาลองเบิ่ง เป็นจั่งใด สิหมานบ่น้อ โอ้ บ่วงก็เก่ากึกเลยพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดไว้ปีก่อน บ่ได้ใส่ เบิ่งเนี่ย นี่ครับผม หมายเฮาอยู่นี่นะครับ ป่าขอนพอดีครับ ไป รอชมครับผม โอ้ พ่อพรรษามาแล้วครับ เกี่ยวข้าวซอยกันครับผม สองคน แล้วบ่เนาะมื้อนี้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ ได้เวลายามหนูครับผม นี่ครับ มาครับพี่น้อง หมอกลงแฮงครับพี่น้อง ครับผม เป็นได เป็นได คือบ่เห็นบ่วงพี่น้อง นั่น โอ้ พี่น้อง เนี่ย เนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย มาแล้วครับตัวเล็ก โอ้ นี่ นี่ โอ้ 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 จับหาง เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห บักเอฟพี่น้อง บักเอฟ บักเอฟ บักเอฟใหญ่เลย ปาดทีโต ปลดก่อนพี่น้อง ปลดก่อน เรียบร้อยพี่น้อง ตัวแรก ได้มาแล้วครับ เหย้าเลยเพิ่น ไป ยามหลังต่อไปกันครับ ครับผม พี่น้องครับ ลุ้นกันต่อครับผม ได้บักแง่ไปแล้วตัวหนึ่งครับ เบิ่งหลังนี่เบิ่ง ได้พี่น้อง บ่ถืกครับ มันมีดิน มันมีดิน ไปต่อครับ ลุ้นยาวๆเลยครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้พี่น้อง โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย ถืกต่อเลยพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง นี่ พี่น้อง ถืกสองตัวติดเลย จังเลยพี่น้อง สองตัวติดกันเลย ตัวที่สาม สามตัว <laughs> ไซส์เดียวกันหมดเลย นี่ หนูคั่วสามตัว หนูฮ้ายคัก สามตัว เอ้ จังเลยมื้อนี้ สามตัวเลยพี่น้อง แน่มาคนละทางนี่ เบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง ปล่อยก่อน ปลดบ่ทันได้ดอก ถิ่มมันไว้ให้นะ ยามต่อกันพี่น้อง โอ้ หมานคักมื้อนี้ มันเพิ่งออกจากฮู บ่ถืกครับท่าน ไป ยามมันครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ ยามบ่วงหนูครับผม โอ้ย ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง โอ้ย ตัวแรกก็เรียบร้อยครับ เมื่อคืนได้สามครับ มาเช้านี้ครับ เออ หนูไซส์เดียวกันเนี่ย เพิ่นฮ้าย โอ้ แบบหลักฐานไปเลย กด กด ไปสองพี่น้อง ปลดครับผม เรียบร้อยครับผม ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรก ไปตัวต่อไปครับผม ใกล้ๆ แล้ว พี่น้อง ติดกันเลยครับพี่น้อง มันจะนอนอยู่คูอยู่ โอ้ ตายพี่น้อง นั่น เรียบร้อย โอ้โห ใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้ เออ เจอบ่วงสิง เรียบร้อยครับตัวนี้ ไปครับผม ยามต่อกันครับ พู้น สองสามหลังครับ ยามเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ สรุปเช้านี้เฮาได้สองตัวครับ เป็นตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่ง โอ้ย หมาน หมาน หมานครับผม ผัดหนูครับ มื้อนี้ผัดหนู ผัดเผ็ดหนูครับพี่น้อง ไป กลับกันครับ <laughs> เดี๋ยวไปสรุปยอดอยู่เฮือนเอาเบิ่งเด้อครับเด้อ ตัวงามบ่ มื้อคืนกัดกันตายตัวหนึ่งครับผม เอาไว้ใกล้กัน ตัวนี้ก็เหลือตัวเป็นอยู่สี่ตัว สรุปเมื่อคืนได้ทั้งหมดได้หกตัวครับผม รอบนี้ หมานครับ หมาน นะครับ เมือเฮา นะครับพี่น้องครับ สรุปผลงานเฮาเช้านี้ครับผม ตายสองตัวครับผม ตัวหนึ่งเฮ็ดไปไอ้นี่ไปแล้วครับผม ดิ้นหอยเลยครับตัวนี้ ใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับ อีกสี่ตัว หมานคือเก่าครับผม โอ้ย มีกัดกันบ่ รอชมคลิปหน้าครับผม หาหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณครับ